ความลับของนักการตลาดครับที่เราทำคอนเทนต์ได้ไวขึ้น 3 เท่านะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าเวลาเราทำคอนเทนต์เนี่ยแล้วเราจะเก็บแคปชั่นกับตัวไฟล์ Artwork ไว้ที่ไหนนะครับ นี่เลยครับ 3D Content Planner วันนี้นำเสนอก็คือเดือนหน้าสมมติ วันที่ 1 นะครับกุมภาเราสามารถกดเพิ่ม ไซส์ได้เลยครับ แบบนี้สมมติเราบอกว่า new content ครับ นี่เลยนะครับ โอเค แล้วก็อ่ะเราใส่ type of content นิดนึง สมมุติอันนี้เป็นคอนเทนต์ทั่วไปนะครับ status in progress อ่ะหรือว่าไง caption เสร็จแล้วก็ว่าไปนะครับ ตรงข้างล่างนี้นะครับ มันจะเป็น auto template ซึ่งข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะใส่แคปชั่นไว้ล่วงหน้า และเราสามารถจะแปะ artwork หรือรูปภาพไว้ในนี้ได้เลยยกตัวอย่างนะครับสมมติวันนี้มี artwork 1ตัวแปะไว้เลยครับ สมมติวันนี้เราจะลงตัวนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใส่แคปชั่นไว้ได้เลยนะครับนะสมไหมดูตอนนี้เราวางแคปชั่นเสร็จแล้วใช่ไหม ตรงนี้เราสามารถที่จะ Copy เพื่อเอาไปใช้จริง แล้วก็สามารถกดคลิกเพื่อโหลดรูปในอนาคตได้เลยนะครับ เราแปะเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยฮะ ตรงนี้เราก็ทิ้งไว้ได้เลย แล้วก็ปิดออกจอได้เลย เท่านี้เราก็จะได้มีการเซตแผนล่วงหน้าแบบง่ายๆ และไฟล์ไม่หายแล้วนะครับอยากได้เทมเพลตตัวนี้นะครับ อ่านเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ